สรุปการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ ประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานการสัมมนาการขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเกษตรชัยภูมินำทีมหัวหน้ากลุ่ม และเกษตรอำเภอทั้ง สิบหก อำเภอ เข้าร่วมสัมมนาณโรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิดงานประชาสัมพันธ์ และเชื่อมโยงตลาดข้าวผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวและสินค้าของดีจังหวัดชัยภูมิ โดยเกษตรชัยภูมินำทีมเกษตรกร และผู้ประกอบการจัดแสดงสินค้า และลงนามบันทึกข้อตกลงการซื้อขาย ณ โรงแรมเพอจังหวัดภูเก็ต นายกมลโสภัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริม และพัฒนาการเกษตรที่ สี่ จังหวัดขอนแก่น เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อนงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทาน และบริการมูลค่าสูงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเกษตรชัยภูมินำทีม เกษตรอำเภอบำเหน็จนรงค์ เกษตรอำเภอบ้านแท่น และเกษตรอำเภอหนองบัวแดงร่วมประชุม และจัดนิทรรศการณโรงแรมชาลองบูติกจังหวัดกาฬสินธุ์ นายกมลโสภัฒน์เป็นประธานคณะกรรมการคัดเลือกผลงาน Young Smart Farmer ดีเด่นระดับเขตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนายทศพรเลิศคอนสาร Young Smart Farmer ดีเด่นอำเภอคอนสารณฟาร์มปูนาแสนสวยอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ เกษตรชัยภูมิจัดอบรม และมอบต้นพันธุ์กล้วยหอมทองพันธุ์ดี โครงการส่งเสริมการผลิตกล้วยหอมทองพันธุ์ดีเพื่อการส่งออกแก่เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหอมทองจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รายณโรงแรมเลิศนิมิตรอำเภอเมืองชัยภูมิ เกษตรชัยภูมิพร้อมด้วยเกษตรอำเภอเทพสถิต ร่วมถ่ายทำรายการทุกทิศทั่วไทยนำเสนอการปลูกอาโวคาโดอินทรีย์บนพื้นที่เกษตรกรรมคาร์บอนต่ำของนายวิเชียรพรหมทุ่งคอณสวนเทพนาอำเภอเทพสถิต เกษตรชัยภูมินำเจ้าหน้าที่และเกษตรกรรุ่นใหม่ศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการพื้นที่ด้วยนวัตกรรมอัจฉริยะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ประโยชน์ในพื้นที่การเกษตร ยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ พัฒนาสู่สินค้าเกษตรมูลค่าสูงณจังหวัดระยอง เกษตรชัยภูมิร่วมกับเกษตรอำเภอเมืองชัยภูมิและเกษตรอำเภอจตุรัส ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำพร้อมให้คำแนะนำตามแผนการบริหารจัดการน้ำ สี่ ห้า สาม โมเดลณตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองชัยภูมิและพื้นที่อำเภอจตุรัส
เพื่อชาวไทยมั่นคงยั่งยืน